บทภาวนา สิบเก้า กุมภาพันธ์ พระคำนำทาง อ่านสองโครินธ์บทที่ เจ็ด ข้อ หนึ่ง ท่านที่รักทั้งหลาย ในเมื่อเรามีพระสัญญาเช่นนี้ ขอให้เราชำระตัวเองให้ปราศจากมลทินทุกอย่างของเนื้อหนังและวิญญาณ จงมีความบริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์ด้วยความเกรงกลัวพระเจ้า ข้อคิด หลังจากที่เปาโลได้กล่าวถึงพระสัญญาอันล้ำค่าของพระเจ้า ที่ว่าพระองค์จะสถิตอยู่ท่ามกลางเรา และเป็นพระบิดาของเราท่านจึงสรุปด้วยการเรียกร้องให้เราตอบสนองต่อพระสัญญานั้นอย่างสมเหตุสมผล นั่นคือ ให้เราชำระตนให้ปราศจากมลทินทุกชนิดของร่างกายและวิญญาณจิต และจงสร้างความบริสุทธิ์ให้สมบูรณ์ด้วยความยำเกรงพระเจ้า ข้อพระคัมภีร์นี้ชี้ให้เห็นว่า ความบริสุทธิ์มีสองมิติที่ต้องทำควบคู่กันไป คือการชำระและการสร้าง การชำระคือการกำจัดสิ่งสกปรกออกไป ทั้งมลทินทางกาย การกระทำบาปและมลทินทางวิญญาณจิต ความคิด ทัศนคติ ส่วนการสร้างคือการพัฒนาคุณลักษณะของพระคริสต์ให้เติบโตขึ้นในชีวิตของเราอย่างต่อเนื่อง และแรงจูงใจสำคัญที่ขับเคลื่อนกระบวนการทั้งหมดนี้คือ ความยำเกรงพระเจ้า ไม่ใช่ความกลัวการลงโทษ แต่เป็นความเคารพรักและไม่ต้องการทำให้พระองค์เสียพระทัย เรื่องราว การสร้างบ้านหลังหนึ่งต้องมีสองขั้นตอนสำคัญควบคู่กันไป ขั้นตอนแรกคือการเคลียร์พื้นที่ต้องถอนรากถอนโคนต้นไม้ที่ไม่ต้องการ ทุบทำลายสิ่งปลูกสร้างเก่าๆ และปรับหน้าดินให้เรียบ แต่แค่นั้นยังไม่ทำให้เกิดบ้านขึ้นมาได้ ขั้นตอนที่สองที่ต้องตามมาคือการก่อสร้าง ต้องวางรากฐาน ขึ้นโครงสร้าง ก่อกำแพง และตกแต่งภายใน ชีวิตคริสเตียนก็เช่นกัน การหยุดทำบาป เคลียร์พื้นที่ เป็นเพียงจุดเริ่มต้น แต่เราต้องก้าวต่อไปสู่การสร้างคุณธรรมความดีงามของพระคริสต์ก่อสร้างให้เกิดขึ้นในชีวิตของเราด้วย เราไม่สามารถพอใจแค่กับการมีพื้นที่ว่างเปล่าที่ไม่มีบาป แต่เราต้องเติมเต็มพื้นที่นั้นด้วยความรัก ความยินดี สันติสุข และความบริสุทธิ์ที่มาจากพระเจ้า การนำไปปฏิบัติ วันนี้ให้คุณอธิษฐานทูลขอพระเจ้าสองสิ่ง หนึ่ง ขอทรงสำแดงมลทินของร่างกายและวิญญาณจิตที่ข้าพระองค์ต้องชำระออกไป สอง ขอทรงสำแดงว่าข้าพระองค์จะสร้างความบริสุทธิ์ให้สมบูรณ์ขึ้นในด้านใดได้บ้างในวันนี้ แล้วจงเชื่อฟังและทำตามที่พระองค์ทรงนำ คำถามเพื่อการไตร่ตรอง คุณให้ความสำคัญกับการชำระ หยุดทำบาป หรือการสร้าง ทำความดี มากกว่ากัน ทั้งสองสิ่งนี้สมดุลกันในชีวิตของคุณหรือไม่ ความยำเกรงพระเจ้ามีบทบาทอย่างไรในการตัดสินใจเลือกทำหรือไม่ทำสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวันของคุณมีมลทินทางวิญญาณจิต เช่น ความอิจฉา ความขมขื่น ความหยิ่ง อะไรบ้าง ที่คุณมองข้ามไป และต้องจัดการอย่างจริงจัง อธิษฐานจากใจ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงเป็นที่รัก ขอบพระคุณสำหรับพระสัญญาที่ว่า พระองค์จะทรงเป็นพระบิดาของข้าพระองค์ ขอทรงโปรดช่วยให้ข้าพระองค์ตอบสนองต่อพระคุณนั้น ด้วยการชำระตนให้ปราศจากมลทินทุกชนิด และมุ่งมั่นสร้างความบริสุทธิ์ให้สมบูรณ์ขึ้นทุกวันด้วยความยำเกรงพระองค์ ขอทรงสร้างข้าพระองค์ให้เป็นที่พอพระทัยของพระองค์ เอเมน ข้อท่องจำ หนึ่ง เปโตรบทที่หนึ่งข้อสิบหก เพราะมีคำเขียนไว้แล้วว่า พวกท่านจงเป็นคนบริสุทธิ์ เพราะเราเองบริสุทธิ์ ส่งต่อและสร้างสาวก พูดคุยกับเพื่อนผู้เชื่อที่คุณไว้ใจเกี่ยวกับแนวคิดเรื่องการชำระและสร้างความบริสุทธิ์ แบ่งปันสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ และตั้งเป้าหมายที่จะรับผิดชอบซึ่งกันและกันในการเติบโตในด้านนี้